คืนวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไปกินบุญไปเอาบุญบ้านทุ่งพัฒนา ตำบลทุ่งฝน อำเภอทุ่งฝน จังหวัดอุดรธานีค่ะ ชนิสรารัตดาขัน มาพร้อมกับลูกสาวคนเล็ก เรานั่งมอเตอร์ไซค์มากันค่ะ ส่วนญาติญาติล่วงหน้ามาก่อน นั่งรถเก๋งแล้วก็รถปิกอัพ นี่ค่ะ พอมาถึงเขาก็นั่งสลอนกัน อุ้ยไม่ใช่ เขาก็นั่งบันเทิงเริงใจกันนะคะ ชนิสลาก็จะเอาน้ำแข็งใส่ในแก้วนะคะใส่ยากแท้จะได้กินง่ายป่ะนี่ เพื่อนๆทายซิชนิสลาจะดื่มน้ำอะไรคะ อืม นี่เลยค่ะ น้ำโคล่าค่ะ รินให้เต็มแก้วเลยนะ คลิง ค่ะ ดื่มอึกอึกนะคะ ชื่นใจค่ะ แล้วก็ต่อด้วยขนมจีนน้ำยา ขนมจีนน้ำยา เอามารองท้องก่อนนะคะ ก็ไม่ทานเยอะนะคะ เดี๋ยวจะทานเรื่อยๆค่ะ เอาแค่พอประมาณ เดี๋ยวจะทานเมนูอื่น สลับสับเปลี่ยนกันไปเนาะ เจ้าภาพก็เอากับข้าวกับปลา ขนมนมเนยมาเสิร์ฟนะคะ พร้อมกับเครื่องดื่มเนาะ เลือกดื่มตามอัธยาศัย เลือกรับประทานตามอัธยาศัยเลยค่ะ ก็จะมานำเสนอภาพบางโซนบางส่วนมาให้เพื่อนๆได้รับชมนะคะ ค่ะ ก็เป็นรวนเนื้อสุกค่ะ จิ้มน้ำจิ้มรสเด็ดค่ะ ส่วนลาบสุกกินหมดไปแล้วนะคะ นี่ค่ะ เล็บงามๆอย่างนี้ค่ะ กินข้าวอร่อยดี ที่เห็นมือเปื้อนสีเพราะว่าเป็นสีจากผือที่ชนิสลาได้ทอเสือเมื่อช่วงกลางวันเนาะ พอช่วงค่ำก็มาร่วมกินบุญบ้านทุ่งพัฒนาเนาะค่ะ ค่ำคืนของวันที่ เจ็ด มีนาคม วันที่ แปด ก็เป็นบุญผเวทบ้านทุ่งพัฒนานะคะ นี่เลยค่ะ พี่สาวชนิสราก็ร้องคาราโอเกะนี่ค่ะเจ้าภาพนะคะ สวยๆค่ะ ค่ะ ก็ชนิสราหยิบขนมหวานมานะคะ เป็นขนมเทียนไส้หวานค่ะ ก็กินกับข้าวกับปลา ขนม ดื่มเครื่องดื่มค่ะ ก็ว่าจะนั่งสักพักหนึ่งนะคะ แล้วย่อยแล้วจะกินต่ออีกนะ ค่ะ เดี๋ยวให้ดูขนมเทียนใส่ไส้ไส้หวานก่อนนะคะเพื่อนๆ อืม อืม เข้าท่าแฮะ หันไปบอกลูกว่าอร่อยนะคะ ลูกสาวชนิสลาก็บอกอร่อยนะคะ ก็กินใหญ่เลยค่ะ ก็เดินแพลนกล้องมามุมนี้แล้วกันนะคะ เขาก็ร้องคาราโอเกะกันเพราะๆค่ะ แต่ชนิสลาต้องกลับก่อนนะคะ เพราะว่าลูกสาวคนเล็กบอกว่าอยากกลับบ้านนะคะ ชนิสลาก็ขอบคุณเจ้าภาพแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อ